สวัสดีครับ ผมว่าที่พันตำรวจตรีภัคภูมิบุญทองแพง ชื่อเล่นชื่อก๊อตจิ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรกระนวน จบการศึกษา จากโรงเรียนนายร้อยตำรวจรุ่นที่ 71 โรงเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ 55 ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อวิค่ะ นางสาวภาวินีนงพานะคะ จบการศึกษาจากคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยพะเยาค่ะ ปัจจุบันทำอาชีพพยาบาลค่ะ ประจำอยู่ที่โรงพยาบาลหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
คือไปเจอกันครั้งแรกเนี่ยนะครับ ก็ ผมเนี่ยไป งานแต่งงานของเพื่อนผมนะครับ ก็ผู้กองอาร์ตนะครับร้อยตำรวจเอกรสันติเพชรหมู่นะครับ กับวิวนะครับ ซึ่ง ผมเนี่ยก็ไปเจอเขาที่งานแต่ง เพราะว่าเขานี่มาเขาเรียกอะไรมาโปรยอะไรนะ
ดาวไลท์
ดาวไลท์ให้กับคู่บ่าวสาวนะครับ ผมก็ เจอแล้วว่าโอ้คนนี้ เข้าตาตั้งแต่แรกเลย เดินผ่านก็อู้ คนนี้แหละใช่เลยอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เล็งๆไว้แล้วก็ ถ่ายคลิปเขาไว้นะครับ ยังไม่กล้าเข้าไปทักครับผมเพราะว่ากลัวแบบว่าเดี๋ยวเขา จะมีแฟนหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ครับ ก็ยังไม่กล้าเข้าไปทักนะครับ จนอีกวันหนึ่งนะครับ ก็ได้ถามวิวว่า เนี่ยคนเนี้ยคือใครอะไรยังไงอะไรวิวก็ตอบว่าอ๋อนี่น้องวิอยู่ โรงพยาบาลเขาค้อนี่แหละเมื่อก่อนนี่ทำงานด้วยกันอยู่โรงพยาบาลหล่มสักยังโสดนะอะไรอย่างนี้ครับก็เลยได้มีโอกาสขอคอนแทคกัน
ก็ในมุมเจ้าสาวนะคะ ก็ในงานวันนั้น ไม่มีภาพของเจ้าบ่าวอยู่ในนั้นเลย <laughs> คือเราไม่รู้เลยว่าไอ้คนนี้มาร่วมงานด้วยหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ ทำหน้าที่ของเราก็คือโปรยดาวไลท์ให้เจ้าสาวตอนระหว่างช่วงเปิดตัวเจ้าบ่าวเจ้าสาวเงี้ยค่ะ แล้วก็ช่วงจบงานเราก็มี after party กัน จากนั้นเราก็แยกย้ายกลับบ้านค่ะ ก็ไม่รู้เลยว่ามีใครแอบส่องแอบมองเราอยู่หรือเปล่า <laughs> ก็มารู้วันต่อไปหลังจากที่ หลังจบงานที่เจ้าสาวทักมาบอกว่า มีคนนี้เขาชอบนะอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยได้รับคอนแทคของเขา ก็เลยได้ติดต่อกันค่ะ เดทแรกก็จะเป็นหลังจาก วันงานวันนั้นเลยค่ะก็พอหลังจากที่ได้ contact กันเราก็ขึ้นเวรอยู่เพราะว่าเรามารับ จ็อบอยู่ที่โรงพยาบาลหล่มสักพอดีช่วงนั้นเขาก็ยังไม่กลับก็เลยได้นัดกันที่คาเฟ่ค่ะก็ชื่อ Holiday แล้วก็เรามากับเพื่อนนั่งรอเขาอยู่เขามาสาย <laughs> เพราะว่า
กำลังวางแผนอยู่
<laughs>
กำลังวางแผนว่าแบบ จะมาเจอเขาอะไรอย่างเงี้ยครับว่าตอนแรกก็จะมากับเพื่อนแต่ว่าเราก็อยากมาคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยให้เขา รอนิดนึง <laughs> ครับ
หลังจากที่เจอกันที่คาเฟ่แล้วพอเขามาก็พูดคุยอะไรกันเพื่อนก็อยู่ด้วยแต่ว่าพอคุยกันได้สักพักเพื่อนก็ขอกลับบ้านก่อนก็เลยได้ มีช่วงที่ได้คุยกันสองคน แล้วก็หลังจากนั้นพอดีว่ามันมีงานเทศกาลอาหารอร่อยช่วงนั้นพอดีของที่อำเภออะค่ะเขาก็เลยชวนไปเดิน ช่วงเย็นวันนั้น แล้วก็จะได้มีช่วงที่แบบ พูดคุยกันแล้วก็ได้ อยู่ท่ามกลาง หนังกลางแปลง
หลังจากนั้นมาก็เลย คุยกันมาเรื่อยๆครับก็เลย ตัดสินใจ คบหากัน นะครับก็เรียนรู้กันมาเรื่อยๆนะครับกับวีก็ถามว่าได้ปรับกันเยอะไหม ก็มีบ้างครับเพราะว่าโดย ส่วนตัวเนี่ยสังคมของผมแล้วก็ ไลฟ์สไตล์ของผมเนี่ยก็คือจะ ไปเที่ยวบ้างอะไรบ้างกับเพื่อนๆตามประสานะครับแต่พอ มี เขาเนี่ยก็คือคุยกันก็ปรับน้อยลง แล้วก็พยายามให้เวลากันมากขึ้นแต่เขาก็ เข้าใจเรานะครับที่แบบ คือเขาก็ไม่ได้ว่ากด เขาเรียกว่าอะไรไม่ใช่ว่าแบบให้เราทำตัว แบบไม่ใช่ตัวเราเกินไปอะไรอย่างเงี้ยครับก็จนปรับจูนกันได้ นะครับ จนคบกันมาได้จนถึงทุกวันนี้ครับ
<laughs> ด้วยความที่เขาเป็นคน friendly ค่ะพอเขา ตอนจีบกันแรกๆเขาก็จะมีแบบดีดกีตาร์ร้องเพลงให้ฟังร้องเพลงจีบอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ อยู่กับเขาไม่เครียดค่ะก็เป็นตัวของตัวเองได้เรื่อยๆ เขาก็แล้วแต่เราตลอดเราจะทำอะไรเขาก็ไม่เคยขัดค่ะ ก็อยู่กับเขาแล้วก็อบอุ่นสบายใจค่ะ
อันดับแรกเลยครับเจ้าสาวผมสวยครับ มีใครคัดค้านไหมครับ <laughs> คงไม่มีนะครับต้องยอมรับจริงว่าเจ้าสาวผมสวยนะครับ แล้วพอตัดสินใจมาคบหาดูใจกันเนี่ย คือเขาเนี่ย เหมือนกับมีความคิด เขาเรียกว่ามีความคิด ที่เป็นผู้ใหญ่มีความคิดที่ทันกันกับเรามีความคิดที่ส่งเสริม มีความคิดที่ส่งเสริมกันกับเราแล้วก็ เขาคอยดูแลพูดไปจะร้องไห้ ก็คอยดูแล ผมมาตลอดนะครับไม่ว่าจะ ทุกข์หรือสุขอะไรเงี้ยครับ ประมาณนี้ครับ สีไห้หรือบาทเนี่ย
เราค่ะ จะเป็นคนขอเขาก่อน
<laughs> ทำไมจ๊ะ
<laughs> ก็ เขาไม่พูดสักที
<laughs>
<laughs> ทำไมถึงไม่พูด
อ่ะเพราะอยากให้เขาขอ
<laughs> เราก็รู้แหละว่าเขาเล่นตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เล่นตัวเราก็เลยขอซะเลย
ครับ
สุดท้ายก็
ตกลงเป็นแฟนกัน
<laughs>
ครับแล้วก็ผมมีความมั่นใจว่าเขาเนี่ย เมื่อแต่งงานกันไปนะครับผมกับเขา เขาก็จะมีภาวะในความเป็น ผู้นำ นะครับเป็นแม่ที่ดีของลูก แล้วก็อาจจะ ตัดสินใจแทนผม ได้ในหลายๆเรื่องอะไรอย่างนี้ครับ พูดซึ้งเกินไปแล้วเราไม่หาเลยนะเนี่ย
มันก็มันเป็นคำถามที่คิดไง ใช่ไหม
อ๋อเหรอโอเคโอเค